นี่ก็มี sunflower ด้วยนะเนี่ย ก่อนที่จะถึงบลูเบอรี่ฟาร์มเนาะ ไม่กล้าพูดดังเพราะว่าคนเยอะวันนี้มีคนมาเก็บกันเยอะเลย นี่ให้ดู สวยดี อันนี้ยังไม่บาน ปีนี้อากาศมันเปลี่ยนอะ อ่า ดอกไม้ก็เลยยังไม่บาน จริงๆมันจะหมดหน้าร้อนแล้วนะ แต่ก็ยังไม่บานอะ นอน sunflower ทั้งหลาย ข้างหลังก็คือไร่บลูเบอรี่ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกัน <laughs> นี่เอาไว้ เอ่อ ร่อนบลูเบอรี่ตอนเก็บมาเสร็จนะ เดี๋ยวให้เราเก็บมาก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาร่อนกัน อุ๊ย มีรถทรัคสำหรับปลูกดอกทานตะวันด้วย นี่ เห็นไหม โอ้โห นี่อุปกรณ์ในการปลูกดอกทานตะวัน <laughs> ดอกไม้ นิดๆหน่อยๆ ก่อนถึงสวน คนมาเก็บก่อนเรานะเนี่ย นี่ อ่า พาลูกๆมาเก็บด้วย แต่ว่ามันมีหลายแถว เราก็ค่อยๆเก็บไป บลูเบอร์รี่ที่เนี่ยมันเป็นบลูเบอร์รี่ที่มีหลายพันธุ์แล้วก็ลูกใหญ่ บางอันลูกเล็กแต่มีรสชาติที่แตกต่างกัน บางอันก็ลูกใหญ่นะ เราก็เลือกดูว่าเราจะเอาอันไหน แล้วก็ชิมดูก่อน <laughs> ว่าเราชอบพันธุ์ไหน แล้วเราก็เก็บพันธุ์นั้นมากิน นี่ลูกใหญ่หน่อย เวลาเก็บเราต้องมองมาจากข้างล่าง เราถึงจะเห็น ถ้าเกิดมองจากข้างบนน่ะ มันจะมองไม่เห็น เราก็เอาถังวางไว้ แล้วเราก็เก็บมันลงมา เหมือนเดิม ก็ใส่ถัง นี่ เดี๋ยวเราก็จะเก็บต่อไปนะจ๊ะ นี่ เต็มเลย เดี๋ยวค่อยๆเก็บไป เราก็มาครึ่งทางแล้ว เก็บได้ครึ่งบักเก็ตแล้วนะเนี่ย เพื่อนๆก็ยังเก็บกัน วันนี้มีคนเก็บเยอะ แล้วก็ลูกบลูเบอรี่มันยังไม่ได้สุกเต็มที่อะนะ เพราะว่าปีนี้อากาศมันเปลี่ยนอะ มัน มันไม่ร้อนอะ มันยังหนาวอยู่เลยอะ ผลไม้ตรงนี้มันก็เลยยังไม่ได้สุกดี แล้วมันใกล้ภูเขาด้วยไง ตรงนี้คือเรียกว่า Eatonville เนาะ มันใกล้ Mount Rainier ใกล้ภูเขาก็เลยอากาศก็ยังหนาวอยู่ ผลไม้มันก็เลยยังไม่ ไม่สุกเต็มที่ดี ก็ยังมีลูกเขียวๆอ่ะ ดูสิ ยังมีลูกเขียวๆอยู่เยอะเลยอ่ะ นี่ เห็นไหม ลูกเขียวยังเยอะอยู่เลย เราก็ต้องค่อยๆเลือกเก็บเอา ต้นนี้เยอะหน่อย ดูสิ เห็นไหม ต้นนี้เยอะ เดี๋ยวเราเก็บต้นนี้กันดีกว่า <laughs> เต็มเลย แล้วเขาก็มี อ่า เขาปูผ้าเนี่ยใต้ต้น แล้วเวลาเราเก็บมันก็จะไม่สกปรกเนาะ ก็ส่วนนี้ก็จะทำแบบเนี้ยดีหน่อย เก็บมาได้เยอะแล้วเนี่ย จะเต็มถังแล้ว นี่ ก็เต็มถังแหละเนาะ ประมาณเนี้ย บลูเบอร์รี่มันยังไม่ค่อยสุกอะนะ ก็เลยได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เด็กๆก็มาเก็บกันได้ยินเสียงไหม เออ นี่ เราก็จะสุดทางแล้วแหละ พอแล้วเราวันนี้แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินกินไม่ทันเนาะ นี่ ลูกใหญ่ดีนะ เก็บไปเรื่อยๆ มันไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันเขียวอยู่อะนะ แต่เราก็พอได้อยู่แหละ เก็บไป อืม นี่ บลูเบอรี่ก็มีหลายพันธุ์นะ อันนี้คือริค่า เขาจะมีชื่อไว้ตรงป้ายใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ก็ Blue Crop อันนี้ก็ ริค่า นี่ ริค่า ริค่า เห็นไหม มันก็จะมีหลายๆพันธุ์ อันนี้ก็คือ Early Blue Early Blue แล้วก็อันนี้ก็มีใบเยอะหน่อย เดี๋ยวดูซิว่ามันคืออะไร โทโร่ นี่อันนี้โทโร่ อันนี้คือ Blue Ray นี่ ให้ดูเป็นตัวอย่างว่ามันมีหลายพันธุ์มากเลย <laughs> โอเค แล้วก็เราก็จะเลือกอันที่เสียๆออก หรือว่าลูกที่เขียวๆเนี่ยก็เอาออก ลูกเขียว เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในนี้ แล้วจากตรงนี้ เราก็ใส่ถุง ได้แล้ว ตอนนี้เราก็มาจ่ายตังค์เนาะบลูเบอร์รี่อ่าพาวละสามเหรียญ ก็มาชั่งกันตรงนี้แหละ นี่
Oh.
ใช่
Yeah. Make sure she's got her hat and her purse.
<laughs> มี honey ด้วยมีอ่าน้ำผึ้งเนาะ แล้วก็มีดอกไม้มาขายด้วย แล้วก็มีน้ำให้ดื่ม ด้านหลังนั่นน่ะ เขาก็จะมีห้องน้ำด้วย อ่ะ ตอนนี้กำลังชั่งแล้วก็จ่ายเงินกัน เราก็จ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วนะ ก็คนอื่นเขาก็รอจ่ายเงินกันเป็นแถวเลย เราจะกลับแล้วแหละ เสร็จหมดละ บางคนก็ยัง clean อยู่น่ะ ที่นี่นอกจากจะมีบลูเบอร์รี่แล้วก็จะมีเป็ดด้วย เขาเลี้ยงเป็ด เมื่อกี้เพื่อนก็ซื้อไข่เป็ด อ่าหกเท่าไหร่นะ twelve เนาะหกไข่อ่ะ เอ้ยสิบสองไข่อ่ะหกเหรียญ เนี่ย เป็ดที่เขาเลี้ยงไว้ เออ เล่นกันใหญ่เลย ถึงเวลากินข้าวมั้ง น่ารัก